วัดช้างล้อม ตั้งอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ลักษณะของสถาปัตยกรรม เป็นแบบไทยอิทธิพลลังกา จุดเด่นของวัดมีเจดีย์ทรงลังกาหรือทรงระฆังคว่ำ ประดิษฐ์อยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีช้างลวดลายปูนปั้น เต็มตัวทรงเครื่องล้อมรอบกำแพงทั้งสี่ด้าน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัด รวมทั้งหมด สามสิบเก้า เชือก